หมดแล้วการันตีความอร่อยนะคะ เกลี้ยงเกลี้ยง ตู่ซ่าพาแซ่บสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาลองชิมชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ สาขาตรงก่อนถึง กสิกรบ้านฉางนะคะเพื่อนๆนี่กสิกรอยู่นี่
ก่อนถึงธนาคารกสิกรนะครับ
ธนาคารกสิกรบ้านฉางนะคะ
อืม
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ ร้านเขาก็จะมี เป็ดด้วยนะคะ มีหมูแดง มีกุ้งกรอบ มีเกี๊ยว มีต้มเล้งด้วยนะคะ มาดูหน้าร้านก็ได้นะคะ มีหลากหลายเมนูเลย ราคาก็ 45 55 50 60 นะคะ นี่ค่ะแม่ค้า หน้าตาแม่ค้าแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะอุ้ยยิ้มหวานด้วย <laughs> เป็ดน่ากินมากเลยเพื่อนๆได้มาแล้วนะคะ ของเราเป็นบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำนะคะเพื่อนๆชิมกันเลยค่ะ รสชาติที่คุณคุ้นเคย
อืม
นี่ค่ะมาดูใกล้ๆค่ะ นี่
เป็นไง
เขาจะมีปลาหมึกสดใส่ให้ด้วยนะคะ
ปลาหมึกสด
มีหมึกกรอบ มีลูกชิ้นปลา
อืมกรอบด้วยลูกชิ้นปลาด้วยเห็นไหมดูเลือดดูเลือดเด้งๆเลยเลือด
แล้วก็มี เลือดนี่ มีเลือด
อืมนี่เด้งๆเลยเห็นไหม
ไหม แล้วก็มีกุ้งกรอบให้ด้วย
ใช่ฮะกุ้งกรอบด้วยฮะ
โอ้โห
ลองนี้ลองนี้ลองนี้
เกี๊ยวให้ด้วย ไม่ต้องปรุงนะคะเขาอร่อยอยู่แล้ว
อืมเพราะอร่อยอยู่แล้ว
อุ้ยร้อนเลย
เป็นไงรสชาติ
อร่อยเหมือนเดิม ต้มยำของเขานะคะจะหอมพริกเผาแล้วก็ ถั่วคั่ว แล้วรสชาติคือเขาปรุงมาให้เลยจะมีความเปรี้ยว
อืม
เค็มนิดๆกลมกล่อมเลยค่ะเพื่อนๆน้ำซุปหอมมากค่ะ แล้วก็เขาใส่ไอ้นี่ด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยกุ้งตัวแดงๆอ่ะ กุ้งฝอยกุ้งฝอย
กุ้งฝอยกุ้งฝอยเออกุ้งฝอย
แล้วเส้นบะหมี่นะ เส้นบะหมี่นะนุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ
อืม
อร่อย
อืม กุ้งเป็นตัวตัวเลยไหม
กุ้งกรอบนะคะ นะ
อืม อืมนี่ น้ำตามน้ำตาม
อร่อย
อืม เส้นครับเส้นอืม
น้ำเขาเข้มข้นมาก
หลงนะ
อืม
หลงอยู่แล้ว
เกี๊ยวค่ะเกี๊ยวค่ะ อืม
อืม
เสียงบอกไม่อยากมาร้านตาเลยโดนแซวตลอด ดีแล้วลูกรักกันไว้
อืม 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 อืมร้อย
อร่อยนะ
เรามากินบ่อยร้านเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นต้มยำเขาอะแซ่บมากนี่ไงมาแล้ว
นี่ไงมาแล้วพูดถึงมาปั๊บเลย
อ เกี๊ยวต้มยำ
เกี๊ยวต้มยำนะเป็นไงฮะ
โอ้ย
น่ากินเนาะ
สีสันน่ากินมาก
อืม
อันนี้ของเธอไม่ใช่ของฉัน
เอาของเขาเหรอ นี่ฮะ ไม่ต้องปรุงฮะ
ไม่ต้องปรุงเพราะอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับไม่ต้องปรุงเพราะอร่อยอยู่แล้วฮะ
อ่า
นี่เราจะชิมให้โชว์กันเลยนะฮะ นี่ฮะเกี๊ยวตัวใหญ่ๆกันเลยนะฮะนี่ฮะ
อืม วับหายเข้าไป ไง รสชาติเหมือนเดิม
รสชาติอร่อย ได้กลิ่นมะนาว
อ่า
มะนาวแท้
อ่า
พริกขั่ว อร่อยเกี๊ยวอีกตัวนะเกี๊ยวตัวใหญ่ๆไปเลยนะพร้อมผัก นี่ครับ หมูแดงครับ ร้านนี้เรามากินบ่อยอะ
แบบไม่ต้องปรุงนะ
ไม่ต้องปรุงเลยนะกินแบบนี้เลยใช่
ปรุงให้เรียบร้อย
รสชาติอร่อยอยู่แล้วครับไม่ต้องปรุงมากมาย นี่ครับ
ถึงเครื่องเนาะ
ถึงเครื่อง นี่ฮะ ลูกชิ้นนะลูกชิ้นนะเด้งๆเลยนะฮะ
อืม อืม
เดี๋ยว น้ำตามแล้วอย่างเงี้ย
เป็นไง
หอมมะนาวแท้ อร่อยครับต้มยำ เกี๊ยวหมูต้มยำ มีกินปลาหมูแดง ไปฮะ อร่อยเหมือนเดิม ก็เรามากินบ่อยร้านนี้นะ confirm ครับ
สำหรับใครอยากตามมาทานนะคะ ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว สาขานี้จะอยู่ตรง
ก่อนถึงธนาคารกสิกร
ก่อนถึงธนาคารกสิกร บ้านฉางอำเภอบ้านฉางนะคะ จังหวัดระยองนะคะ รสชาติอร่อยถูกปากมาก เพราะว่าต้มยำอ่ะเขาปรุงมาให้เลย แล้วเขาก็หอมมะนาวแท้หอมเครื่องหอม
ของพริกอะพริกแคะพริกขั่วอืม
พริกขั่ว อร่อยค่ะเพื่อน
ใช่ครับ
ๆร้านเขาจะเปิด ทุกวันนะคะ หยุดทุกวันเสาร์ วันเสาร์กลางเดือนกับเสาร์สิ้นเดือน
อ่า ใช่ใช่
หยุด 2เสาร์นะคะ
อืม
เขาเปิด 4:20 ปิด 4 ทุ่มนะคะ ทุกวันนะคะเพื่อนๆ ตามมากินกันได้นะคะสำหรับวันนี้ อิ่มแล้วค่ะ ขอลากลับบ้านก่อนนะคะ
เต็มทางแล้ว
สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับวันนี้ตู่ซ่าพาแซ่บขอลาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเสียงบ๊ายบายด้วยเสียงอย่างเดียวก็ได้
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ รักนะจุ๊บ
จุ๊บ
ว้า